กรุงเทพดุจเทพสร้าง เมืองศูนย์กลางการปกครอง วัดวังงามเรืองรอง เมืองหลวงของประเทศไทย ด้วยมนต์เสน่ห์ร่วมสมัยของกรุงเทพ ส่งผลให้เมืองหลวงแห่งนี้เป็นจุดหมายปลายทางที่นักท่องเที่ยวจากทั่วทุกมุมโลกต่างต้องการมาสัมผัส โดยเฉพาะบริเวณเกาะรัตนโกสินทร์และพระบรมมหาราชวัง ที่แต่ละปีมีนักท่องเที่ยวแวะเวียนมาเยี่ยมชมนับล้านคน เฉพาะในปี 2558 ที่ผ่านมา มีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวชมพระบรมมหาราชวังถึงกว่า 5,500,000 คน เพิ่มขึ้นจากปี 2557 กว่า 2 ล้านคน จำนวนนักท่องเที่ยวที่เพิ่มขึ้นนี้ยังหมายถึงเม็ดเงินที่จะหมุนเวียนสู่ประชาชนและผู้ประกอบการธุรกิจท่องเที่ยวในบริเวณเกาะรัตนโกสินทร์และพื้นที่ใกล้เคียง อย่างไรก็ตาม ทุกวันนี้พื้นที่เกาะรัตนโกสินทร์บางจุดยังขาดการบริหารจัดการที่เป็นระเบียบ จึงทำให้เสน่ห์อันทรงคุณค่าของพื้นที่แห่งนี้ถูกลดทอนลง แต่ถ้าเรามีการจัดระเบียบให้สวยงามเรียบร้อย ควบคู่ไปกับการพัฒนาระบบคมนาคมขนส่งในพื้นที่ให้มีประสิทธิภาพ ก็จะเป็นการช่วยอนุรักษ์ความงามและคุณค่าของสถานที่สำคัญนี้ไว้ให้คงอยู่ชั่วลูกชั่วหลาน ขณะเดียวกันก็เป็นการสร้างความประทับใจให้นักท่องเที่ยวอยากกลับมาเยือน รวมถึงดึงดูดนักท่องเที่ยวใหม่ๆ ช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจเพิ่มรายได้ นำเม็ดเงินสู่พื้นที่ เช่นเดียวกับหลายๆ เมืองทั่วโลกที่มีการจัดระเบียบเมืองเพื่ออนุรักษ์ไว้ซึ่งคุณค่าทางประวัติศาสตร์และสถาปัตยกรรม ตลอดจนช่วยส่งเสริมการท่องเที่ยว ซึ่งทั้งหมดเกิดขึ้นได้จากการที่ทุกภาคส่วนต้องร่วมมือร่วมใจเป็นหนึ่งเดียว กรุงเทพมหานครเองก็มีแนวคิดที่จะพัฒนาพื้นที่พร้อมไปกับการพัฒนาระบบการจราจรและขนส่งบริเวณเกาะรัตนโกสินทร์จึงได้มีการร่วมมือกับภาคส่วนต่างๆ โดยที่ผ่านมาได้มีการลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือว่าด้วยการจัดระเบียบรถโดยสารนักท่องเที่ยวและจราจรในรอบเกาะรัตนโกสินทร์ร่วมกับบริษัทขนส่งจำกัด เพื่อใช้พื้นที่สถานีขนส่งกรุงเทพปิ่นเกล้าเป็นจุดจอดรถโดยสารรับส่งนักท่องเที่ยว และในวันนี้กรุงเทพมหานครโดยสำนักการจราจรและขนส่งขอเชิญทุกท่านมาร่วมกันผนึกกำลังฟื้นฟูและปรับปรุงพื้นที่รอบเกาะรัตนโกสินทร์ให้สวยงามเพื่อเป็นการสืบสานคุณค่าสู่ลูกหลาน โดยมีแนวทางในการดำเนินงานแบ่งเป็น 5 ขั้นตอนประกอบด้วย ขั้นที่ 1 พัฒนาสถานีจอดรถโดยสาร และจุดจอดรถรับส่งสำหรับนักท่องเที่ยว ปรับปรุงสถานีขนส่งผู้โดยสารกรุงเทพ ปิ่นเกล้า ให้เป็นสถานีจอดรถโดยสารสำหรับนักท่องเที่ยว และพัฒนาเส้นทางเดินเรือจากท่าเรือสถานีขนส่งผู้โดยสารกรุงเทพปิ่นเกล้า เชื่อมต่อกับท่าเรือบริเวณโดยรอบเกาะรัตนโกสินทร์ ขั้นที่ 2 เพิ่มระบบขนส่งมวลชนรอง ด้วยการพัฒนาระบบขนส่งมวลชนรอง 2 เส้นทาง เพื่อรับส่งนักท่องเที่ยวภายในพื้นที่เกาะรัตนโกสินทร์ได้อย่างสะดวก ขั้นที่ 3 ปรับเส้นทางรถโดยสารประจำทาง เพื่อให้สอดคล้องกับระบบขนส่งมวลชน บริเวณเกาะรัตนโกสินทร์เชื่อมต่อเป็นโครงข่ายการเดินทางนำคนเข้าสู่พื้นที่ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ขั้นที่ 4 กำหนดมาตรการจัดการด้านการจราจร เช่น การจัดการเดินรถทางเดียว การกำหนดความเร็วรถยนต์ไม่เกิน 30 ถึง 50 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เพื่อเพิ่มความปลอดภัยให้กับผู้ใช้ทาง และนักท่องเที่ยวในพื้นที่เกาะรัตนโกสินทร์ ขั้นที่ 5 เพิ่มศักยภาพเกาะรัตนโกสินทร์ส่งเสริมการท่องเที่ยวและการเดินทางอย่างยั่งยืน ด้วยการเพิ่มเส้นทางจักรยานรอบเกาะรัตนโกสินทร์ ลดจำนวนช่องจราจร ขยายขนาดทางเท้าและทางจักรยาน รวมถึงเพิ่มจุดบริการจักรยานเช่าสาธารณะรอบพื้นที่ นอกจากนี้ยังเพิ่มศักยภาพถนนคนเดิน เชื่อมต่อถนนคนเดิน บริเวณหน้าพระลานท่าช้าง และตลาดน้ำคลองผดุงกรุงเกษม จัดระเบียบร้านค้าริมทาง ยกระดับร้านอาหารให้ถูกสุขลักษณะ จัดทำป้ายและแผ่นพับแนะนำการท่องเที่ยว และเพิ่มมาตรการรักษาและทำความสะอาดให้สวยงามน่ามอง การพัฒนาพื้นที่รอบเกาะรัตนโกสินทร์ไม่เพียงแต่ช่วยบรรเทาปัญหาจราจร รวมถึงมลพิษทางอากาศ เสียง และแรงสั่นสะเทือนที่เกิดขึ้นเท่านั้น แต่ยังเป็นหัวใจสำคัญในการคืนเสน่ห์อันทรงคุณค่าให้กับกรุงเทพ สอดคล้องกับแผนการพัฒนาย่านประวัติศาสตร์ของกรุงเทพมหานคร เช่น ย่านกะดีจีน คลองสาน รวมถึงยังช่วยส่งเสริมการท่องเที่ยวทางน้ำในคลองบางกอกน้อย คลองบางกอกใหญ่ และคลองชักพระ ซึ่งทั้งหมดจะเป็นปัจจัยช่วยดึงดูดนักท่องเที่ยวเข้าสู่กรุงเทพมากยิ่งขึ้น สร้างงานสร้างอาชีพ สร้างรายได้ให้พี่น้องประชาชน และเป็นการสืบสานคุณค่าทางประวัติศาสตร์ของกรุงเทพให้คงอยู่สืบไป ถึงเวลาแล้วที่เราทุกคนทุกภาคส่วนจะร่วมมือกันเพื่อคืนเสน่ห์ให้พื้นที่เกาะรัตนโกสินทร์กลับมาสวยงาม ทรงคุณค่า เป็นระเบียบเรียบร้อย พร้อมทั้งสร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้กรุงเทพในการเป็นมหานครที่น่าอยู่และน่าเยือน สมกับการเป็นเมืองท่องเที่ยวที่ดีที่สุด และพร้อมก้าวสู่การเป็นมหานครชั้นนำของอาเซียนอย่างยั่งยืน